โอ๊ก butterhead หน้าฝนทางใต้ทางเหนืออีสานปลูกสิแล้วส่งสิ ใช่ไหมหน้าฝนทางเหนือใต้ฝนยังไม่ตกปลูกสิแล้วส่งคืนสิ ทำให้มันเป็นนอกฤดูซึ่งกันและกัน แล้วมันจะได้ราคานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคำว่าเครือข่าย เพราะต่อไปเนี่ยเราจะคะยี่ห้ออย่างเสื้อตัวนี้เนาะพี่เนาะอย่างเสื้อคนกล้าคืนถิ่น ไม่ว่าจะใส่อยู่จังหวัดไหนถ้าเจอกันปุ๊บทักกันปุ๊บมันก็เป็นเลือดสีเดียวกันมันก็มาจากตลาดเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ดีใจเนี่ยผมเห็นคนหลากหลายผมถามจริงๆขอมือเกษตรกรอาชีพจริงๆฮะมีใครทำเกษตรกรเป็นอาชีพแล้วบ้างตอนนี้ฮะ หนึ่งสองสามสี่โอ้ เยอะเหมือนกัน ยังมาเรียนอีกเหรอฮะ ใส่เสื้อชุดเนี้ยนะยังมาเรียนอีกนะ <laughs> จริงๆแล้วมันดีมากขอบคุณมากนะการเรียน เกษตรกรเป็นการเรียนที่ไม่รู้จบ ดูแค่การขยายพันธุ์พืช ดูแค่มะนาวก็ได้ มะนาวทำอะไรได้บ้างฮะขยายพันธุ์เพาะเมล็ดตอนกิ่ง เสียบยอดมีอะไรครับ เพาะชำใบทางใต้ใช่ไหมฮะ อ่าโอเค อ่ามีชำใบฮะ ชำยอดชำใบโอเค แล้วแล้วเคยเห็นอีกอย่างไหม เพาะเนื้อเยื่อ แต่มันทำยากเพราะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ แต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ นะฮะ เดี๋ยวว่างๆสอนซะเลยไม่อุ้ย อุ้ยเขาเกษตรกรจากญี่ปุ่นมาเขาไม่ธรรมดาคนนี้ ก็ ถ้าเราพลิกแพลง ทุกอย่างมันมันจะเกิดขึ้นได้ เออ ผมขออนุญาตไม่เตะชามข้าวใครแต่เล่าสู่กันฟังเฉยๆถ้าใครอยากปลูกเพกาเตี้ยมีใครรู้จักเพกาไหมฮะ ลิ้นฟ้าเนาะ อยากอยากปลูกเพกาเตี้ยไหมฮะ มีใครมีพันธุ์ยัง มีแล้วปลูกแล้วขายแล้ว ใครใครขายพันธุ์อยู่ อุ้ยขายอยู่ไหม อ่าไม่มีโอเคถ้าไม่มีใครขายเดี๋ยวบอกให้ เอาเพกาสูงเรานั่นแหละ นะไปตัดรากมันเอามาชำแปดเดือนคุณก็ได้เพกาเตี้ยแล้ว นะ ผมไม่เตะชามข้าว
ตัด ตัดเอารากแล้วมาชำใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาก็จะขึ้นอายุแปดเดือนก็จะขึ้นประมาณหน้าอกเราพอดีเลย แล้วก็ติดดอกติดผล เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ขออนุญาตนะเราไม่เราไม่ว่ากันนะ เออให้ใช้รากประมาณนี้ผมหันผมหันเข้าหาตัวผมเองนะ ให้ใช้รากประมาณนี้นะอย่างนี้นะ อ่าหันเข้าไปตอนนี้ก็ได้แล้วโอเคมันมันมันถนัดนะนะ เอาเอาประมาณนี้แล้วกัน ไม่ฮะใช้รากแก้วไม่ได้ ในรากแก้วเดี๋ยวต้นโค่น เอารากที่มันออกข้างๆนะ
รากแขนงครับ
แล้วอย่าไปบอกใครนะฮะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะพวกเราผมถือว่าผมพูดแล้วก็จบกันไปเหมือนกับที่ถามว่าเจียไตใช่ไหมผมบอกไม่ใช่นะแบบนั้นนะนะ แล้วทุกท่านที่จบคอร์สนี้ของสระแก้วมันก็ต้องมีจุดเด่นบ้างไงอย่างน้อยจบไปฉันก็มีเพกาเตี้ยของฉันแล้วจริงไหม ต่อไปนี้ใครจะบอกว่าเอ้ยไปนอนเก็บเพกานะเดี๋ยวก็ไม่เชื่อเราทำได้จริงนะเจ๊ แปดเดือนจะเริ่มติดดอก ทำสิบต้นจะได้แปดต้น ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะไม่ใช่พันธุ์แท้ของเขา แต่ทำได้นั่นคือการ apply ของเกษตรกร นะฮะมันทำได้จริง มันไม่มีหลักวิชายืนยันเพราะว่าคนรู้เขาก็ไม่บอก แต่อุ้ยยังไม่รู้เชื่อเหอะวันนี้จะมาบอกอุ้ย
รู้แล้วตอน
รู้แล้วใช่ไหม
รู้เมื่อกี้
ครับ ใครเคยกินมันญี่ปุ่นบ้าง แพงไหมพี่ โลละสองร้อยเห็นไหมฮะมันญี่ปุ่นมันเกาหลีโลสองร้อย
แปด
โอ้ยคิดในใจทำไงจะได้ยอดมันก็ไปซื้อมาสามยอดร้อย โลสองร้อยได้ประมาณเจ็ดหัว ไปซื้อสามยอดร้อยเออผมคิดนะถ้าสองร้อยผมได้เต็มที่ไม่เกินเจ็ดยอดตื้อเขานะให้เขาแถมด้วยสามยอดร้อย แต่ถ้าไปซื้อมันญี่ปุ่นเจ็ดหัวโลหนึ่งสองร้อย จะได้ต้นกี่ต้น โอ้โหเอามาสับเป็นลาบเลย เอามาสับเป็นลาบเลยแล้วก็ชำเอา มันมีทางเลือกตั้งเยอะเห็นไหมฮะเกษตรกร แต่แต่เราก็ปู่เคยสอนมา ปู่ก็สอนพ่อต่อ พ่อก็สอนลูก เพราะนั้นเวลาผมจะไปที่ไหนเนี่ยการ brainstorm แบบนี้ยากมาก คือทำยังไงถึงเขาจะระดมสมองมาคุยกับเราภาษาเดียวกัน เขาเชื่อตามปู่เขาสอน เขาไม่กล้าเปิด เขาบอกว่าต้องเอามันต้องเอายอดเท่านั้นก็จะใช้ยอดเท่านั้น เอาเพกาเนี่ยก็จะเอาเม็ดเพาะเท่านั้นแต่เพาะเม็ดสองปี มันถึงจะสูงท่วมหัวและยังไม่ออกดอกแต่ถ้าเอารากมันแปดเดือนได้เก็บแบบเนี้ย แล้วดกเป็นว่า นะ นี่เรื่องจริงเพกาตอนนี้ตลาดคลองเตยนะฮะ ตัดเท่านี้ยี่สิบบาท ไม่ขายเป็นฝักนะฮะตัดเท่านี้ยี่สิบบาท เพราะนั้นผมถึงบอกว่าชีวิตคนกรุงเทพเป็นคนที่ น่าสงสารที่สุด ได้กินอะไรที่เขายัดเข้าปากเท่านั้น เราเคยสังเกตกันไหมสมัยปู่ย่าตายายเคยมีไหมไอ้โรคแปลกๆใหม่ๆที่เราเคยได้ยินกัน ไม่มีฮะ ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะอาหารที่เรากินนั่นแหละ ไปดูตลาดสิมันมีผักอะไรให้เรากินบ้าง มันมีผักกาดมันมีผักบุ้งมันมีคะน้า มันมีปวยเล้งมันมีแตงมันมีถั่วฝักยาว มันมีไหมผักอีหิน นะผักไอแยงยังหายากเลย เห็นไหมฮะ ไม่มี ผักสะเม็ดผักเม็กอะไรพวกนี้ไม่มีให้กิน อ่ะผมมาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมคือคือคนกล้านี่เราเห็นระฆังไม่ได้นะฮะเพราะเขาตั้งแต่เริ่มแรกกันมาเลยจะมีมือระฆังอยู่เพราะนั้นถ้าเรา แต่ละคนนะเอาไปทำกิน มันจะได้อะไรเยอะ แล้วก็คิดต่างสักนิดนึงก่อนระฆังจะขึ้น ผมจะเล่าอีกนิดเดียว ยังไม่ขึ้นใช่ไหมพี่ อ่าที่ผมพูดว่าปู่สอนพ่อพ่อสอนลูก มันเป็นเช่นนั้นจริงๆผมยกตัวอย่างชาวนา นะฮะทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ มาถึงรุ่นพ่อ แล้วก็มาถึงรุ่นลูกเชื่อไหมครับยังทำนาอยู่แปลงเดียวนั่นแหละ แต่เปลี่ยนโฉนดเป็นของเถ้าแก่โรงสี หรือเป็นของนายทุน นั่นหมายความว่า นายทุนเจ้าของโรงสีหรือธกส เป็น landlord ของจริงคือเป็นเจ้าของที่ดิน คนเดียวในประเทศไทยมันถึงรัฐบาลและหลายรัฐบาลอยากยึดธกสมาเป็นของตัวเอง นะ นั่นคือการคิดเพราะเขาจะทำนาขายอะไรครับ ขายอะไรฮะมีใครรู้บ้าง ชาวนาสมัยก่อนจนถึงทุกวันนี้ยังขายอะไรกันอยู่ฮะ ขายข้าวเปลือก เขาตั้งเป้าทำนาแค่ให้ได้ข้าวเปลือกมาขาย ตอนนี้ได้โลละแปดบาทป่ะ ตันละแปด แปดพันโลละแปดบาท นั่นก็ถือว่าความชื้นต้องดีแล้วนะ ถ้ามันมาเอาตัวเลขความชื้นอีกหน่อยก็เหลือเจ็ดบาท เราทำนาโลละแปดบาทเพื่อไปกินกาแฟเย็นแก้วเดียวต้องเอาข้าวประมาณสี่โลถึงห้าโลไปแลก เราลืมไป ถ้าเราเอาแค่เปลือกข้าวเปลือกออก มันจะได้เป็นข้าวสารแล้วมันจะได้ราคาเท่าไหร่ ถูกไหมฮะเอาราคาตลาดเลยหอมมะลิโลสามห้าบาท ถ้าขายเป็นข้าวเปลือกเต็มที่สิบสองบาท ชาวนาบอกโอ้ยุ่งยากต้องมีลงสงลงสีห้าหมื่น ใช่บ้านเดียวมันซื้อไม่ได้ ถ้ารวมกันสิบบ้านยี่สิบบ้านซื้อล่ะเพราะโรงสีมันไม่ได้สีข้าวทั้งวันทั้งคืนมันไม่ได้สีของนายกคนเดียวอ่ะถูกไหมฮะ คือคือเรายังขาดการคิดต่อยอด แล้วทีนี้อุ้ยเอาเอาสาวๆดีกว่าถามสาวๆมีใครเคยใช้แป้งบ้างแป้งรองพื้นแป้งพับ มีใครเคยใช้ไหมเกษตรกรก็ใช้ได้นะ อ่าก่อนมาผมยังรองพื้นเลยเห็นไหมฮะแต่เป็นสีแทน อืมเดี๋ยวมันจะวอก อ่ะต้องต้องเคยเนาะต้องเคยลองรองพื้นใช้แป้งพับไออะไรพวกนี้นะเอาเอาเป็นบลัชออนอะไรพวกนี้ก็ได้ อ่าแป้งพับที่มันมีกระจกพับด้วยอะไรเงี้ยนะ รู้ไหมฮะว่าเขาใช้แป้งอะไร เขาใช้แป้งข้าวเจ้านะฮะ แล้วออเดอร์เลยนะไอชิเชโดอะไรนั่นน่ะ เลฟลอนอะไรพวกเนี้ย เขาออเดอร์มาว่าต้องเป็นแป้งข้าวเจ้าจากนาข้าวที่ทุ่งกุลา แป้งโลเท่าไหร่รู้ไหมฮะ ให้ทายก่อนดีกว่า แป้งที่คัดเกรดแล้วจากข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งกุลา ส่งไปถึงญี่ปุ่นแล้วโลเท่าไหร่ครับ ฮะ เท่าไหร่นะฮะ เอางี้ใครทายถูกส้ม เดี๋ยวเปิด วันนี้มีส้มโอแจก อ่า เอาใครทายถูกอ่ะ เท่าไหร่นะฮะ สามพัน สามพัน สองคน สามพัน มาด้วยกันไหมฮะ ถ้ามาด้วยกันให้ต้นเดียวนะ เกือบถูก สองพัน เกือบถูก อ่ะ เท่าไหร่ฮะ ส้มเอามาให้พี่คนนี้ต้นหนึ่ง ห้าพันบาท ข้าวหอมมะลิกิโลเดียว ส่งไปถึงญี่ปุ่นแล้ว ชิเชโดเลฟรอนซื้อไป ห้าพันบาท
กลับมาขายเอาเงิน
แล้วก็กลับมาขายตลาดเท่าไหร่ครับ เคยเคยซื้อ อย่างน้อยถ้าถ้าเลฟรอนอะไรพวกนั้นผมว่าหลายร้อยนะ แล้วมันมีนิดเดียวนะ ถูถูนิดเดียวเฮ้ยถึงก้นแล้วอะ ใช่ไหม มันเป็นเช่นนั้น นั่นคืออะไรฮะ นั่นคือกระบวนการต่อยอด เกษตรกรไทยเรายังขาดตรงนี้ อันนั้นไกลตัวไป เลฟรอน ชิเชโดไกลไป ขอนิดเดียวใครเคยดื่มชา ดื่มกาแฟแล้วมีชาเคยเห็นชาถุงไหมฮะ ไอชาอะไรลิปตันอะไรนั่นน่ะ อ่า เป็นเป็นเป็นซองอ่ะ ใครเคยกินชาข้าวครับ อ้าวเดี๋ยวมีมีต้นหนึ่งก็ได้อ่ะ ข้าวเปลือกหนึ่งกิโลมีกี่เม็ด อ่า จะเป็นเกษตรกรแล้วมันต้องรู้ อ่ะ เอาข้าวเปลือกหนึ่งกิโลมีกี่เม็ดเอาใครทายได้อ่ะ อ่ะ อ่ะผมบอกไว้เลยไม่ต่ำกว่าสองหมื่นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ลองนับแล้วชั่ง อ่ะ เดี๋ยวผมใครไปกับพี่เกิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นต่อ อ่ะ อ่ะ อ่ะเท่าไหร่ฮะ เอาผมมีให้ต้นหนึ่งนะเอาเอาทายกันได้นะข้าวเปลือกหนึ่งกิโลมีกี่เม็ด ขอตัวเลขกลมๆเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ ใกล้เคียงแล้วอ่ะ ฮะ สี่หมื่นอ่ะ มีใกล้เคียงอ่ะสามหมื่นกับสี่หมื่นนี่ใกล้เคียงแล้วล่ะอ่ะ เท่าไหร่นะ ได้ไปต้น โดยประมาณข้าวหอมมะลิหนึ่งกิโลจะมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน เมล็ด นะฮะ แล้วในชาซองหนึ่งจะมีประมาณสามสิบเม็ด อ่ะ เอา สามหมื่นห้าพัน หารด้วยสามสิบ ได้เท่าไหร่ฮะ ได้ถึงพันซองไหม ถึงไหม ถึงนะ เพราะว่า สามหมื่นห้าพัน ก็เหลือ สามพันห้าร้อย หารด้วยสาม ใช่ไหมฮะ มันก็จะได้พันเศษเศษ เอาเป็นว่า ขายซองละบาท ชาข้าวหอมมะลิอินทรีย์แท้ซองละหนึ่งบาท ท่านจะได้โลเท่าไหร่ฮะ โลละหนึ่งพันเป็นอย่างน้อย ถูกไหมฮะ แล้วใครที่ยังไม่เคยกินชาข้าว ขอบอกว่าหอมมาก หอมจริงๆครับ ผมอยู่กับกระบวนการพี่น้องชาวนาอินทรีย์ทางนู้นเราผมจะได้ดื่มบ่อยมาก นะฮะ เพราะนั้นนี่คือการคิดต่อยอด นี่คือการเสริม เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องทำนาเยอะแยะ เพื่อจะเอามาจำนำหรือจะเอามาทำอะไรก็ช่างอันนั้นไม่พูดถึง นะ ข้าวหนึ่งไร่ ทำให้ได้สักสามร้อยโลก็พอแล้ว ทำแบบว่าโลละพันก็พอ เห็นไหมฮะ สนใจไหมหนึ่งไร่หนึ่งแสนไม่ต้องสนใจแล้วเลอมองข้ามไปแล้วเห็นไหม ผมก็ไม่ได้ว่าใครอีกเห็นไหม นี่นี่เล่าสู่ฟังมันเป็นไปได้ฮะ แล้วถามว่าตลาดอยู่ไหน ตลาดมันอยู่ใน black box ส้มออกมาอีกต้นหนึ่งโอเคสองต้นพอดี very good เห็นไหม
ใครพี่
ของพี่
นาฏพี่นาฏพี่นาฏ
อ่ะ อ่ะอ่ะของของพี่พี่นาฏคนหนึ่งแล้วก็ของพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง อ่ะ
ส้มโอพันธุ์อะไรครับ
ส้มโอพันธุ์ดี เห็นไหม เพิ่งเคยถามมันบอกขาวแตงกวามันมันขาวยังไงมันอะไรยังไงแตงกวามันมีเปลือกเขียวด้วยอะไรใช่ไหมยุ่งอีกบอกพันธุ์ดี เห็นไหม
ดียังไง
มันดีตอนนี้ว่าเอาไปปลูกฟรีๆ เห็นไหม อ่ะแล้วใครตอบไม่ถูกก็ไม่ได้ เห็นไหม อ่ะมันเป็นมันเป็นตรรกะ ผมก็จะมาเหลาสู่กันฟังเบาๆประมาณนั้น นะเอาเอาคุยคุยคุยมีอะไรถามพี่บ้างก็ได้ให้พี่พูดคนเดียวเหงา
แล้วจะมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเมื่อไหร่ครับ
ผมตั้งเป้าไว้ตอนนี้ผมอายุสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกคือกำลังวัยเบญจเพส นะเพราะฉะนั้นก็กล่าวว่าอีกห้าปี แต่ตอนนี้ ผมไม่ได้ปล่อยให้ที่ดินผมว่างเปล่า ผมให้แม่ธรณี ดูแลต้นไม้ให้ ก็คือผมลงไม้ป่าไปก่อน คือเนื่องจากที่ที่ผมไปซื้อที่วัฒนานครเนี่ย แปลงนี้มันเป็นไร่ยูคาเก่า ซึ่งขอบอกว่า ยูคาตันละแปดร้อยใช่ไหม เอ่อค่าเอาออกผมว่าตันหนึ่งน่าจะพันสอง เอาตอออก แล้วก็บำรุงดินตอนนี้ผมเป็นนายฮ้อยฮะ มีควายอยู่ประมาณสามสิบตัวให้มันขี้เต็มพื้นที่ เพื่อจะละเลงให้มันเป็นพื้นดินให้มันสมบูรณ์กลับมาโดยเร็วที่สุด เพราะนั้นเราก็เริ่มเอาไม้ป่าไปปลูก เริ่มปลูกปีห้าสี่ นะฮะไอตัวที่เอาไปก่อนเลยคือกฐินเทพา มะฮอกกานี ยางนา นะฮะไม้พวกนี้ทนแล้ง แล้วก็น้ำท่วมก็ไม่ตายพยุงต้องปลูกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไม้ประเภทกขคงบัญชีไหนก็ช่างผมจะปลูก วันดีคืนดีผมจะทำเลื่อยให้มันไปโดนต้นขาดช่วยไม่ได้ เพราะมันอยู่ในที่ของผมเองอะนะ ไม่เกี่ยวหรอก
สุดวิสัยสุดวิสัยใช่ไหม
นี่ถ้าให้พี่พงษาพูดแรงกว่าผมนะแต่แต่ผมขออนุญาตผมเอาเอาซอฟซอฟ ถ้าพี่พงษาพูดแรงมากไม่เอานะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ control ไม่ได้เลื่อยมันไม่มีชีวิตจิตใจ พอสตาร์ทเครื่องแล้วมันไหลไปเอง เอาผิดเราไม่ได้ เชื่อเหอะ แล้วเวลาแปรรูปเหมือนกันเราก็ตั้งเลื่อยให้มันเครื่องเดินแล้วไม้มันไหลไปเอง ทำอะไรเราไม่ได้หรอกรับรองเพราะนั้นปลูกไปเถอะครับ สามปีหลังจากปลูกมะฮอกกานี ภรรยาไปสวนด้วยทุกครั้ง เธอไปปุ๊บเธอก็ขึ้นไปบนบ้านเธอก็ถักโครเชต์ นะเธอก็เปิดเพลงฟังเธอก็เล่นเน็ตของเธอเธอไม่เคยลงดินเลยอันนี้ขออนุญาตพอดีภรรยาไม่ได้มาด้วย นะเลยเลยเลยพูดถึงด้วยความเป็นห่วงและคิดถึง
เดี๋ยวนะลูกลูกลูกพูดดารา
อ๋อ
ไม่เล่าให้แม่ฟัง
ก็ ก็คือ ผ่านไปสามปีมีวันหนึ่งอ่ะธรรมดาเนี่ยเราผมออกจากกรุงเทพเช้าเลยนะต้องบอกก่อนนะแต่กว่าจะถึงบ้านแค่วัฒนานี่เองนะ ออกออกจากบ้านประมาณหกเจ็ดโมงเช้าจะถึงบ้านประมาณห้าโมงเย็น
รถติด
ไม่ฮะเพื่อนแวะปล้นมาเรื่อยตลอดทาง รถตู้คันหนึ่งเนี่ยเต็มเลยเนี่ย แบ่งกันมั่งเราให้มั่งเขาให้มามั่งปล้นกันไปปล้นกันมาเนื่องจากเพื่อนเราเป็นเกษตรกรตลอดเส้นทางเลย นะฮะ มันมันมันเป็นการพบปะเสวนากัน ไปถึงห้าโมงเย็นพอดีวันนั้นฝนตกเพิ่งหยุด กลิ่นดินมันหอม จูงมือภรรยาเดินชมสวนโอ้เป็นอะไรที่คลาสสิกมาก จริงๆครับมันหอมอ่ะ แล้วเธอก็จะไอ้นี่ต้นอะไรไอ้นี่ต้นอะไรอ๋อไม่รู้เลยเหรอเออฉันปลูกนะเนี่ยอะไรเงี้ยนะทำหน้าทำตาแบบเต็มที่อะไรเงี้ย ไปเจอต้นหนึ่งโทษนะฮะเท่าขาอุ้ยเนี่ย พี่ มันมันมีไม้ติดที่อยู่เหรอมันนั่นเอาออกไม่หมดเหรอบอกบ้าเหรอเนี่ยที่ปลูกกับมือ สามปีกฐินเทพาต้นเท่านี้ ภรรยาตกใจ แล้วไม้ที่พูดตอนแรกนะกฐินเทพามะฮอกกานีสะเดา แล้วก็ขี้เหล็กอะไรพวกนี้นะเป็นไม้ไม่อยู่บัญชีไหน ปลูกปีนี้จะตัดปีไหนก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ผิดกฎหมาย เพราะนั้นปลูกไปเลย แล้วมันมีนักวิชาการถกเถียงกันอยู่ เดี๋ยวใครไปอยู่พี่เกิดให้พี่เกิดเล่าอีกทีได้ กฐินเทพาเขาบอกหลังเจ็ดปีไปแล้วมันกินไส้ พี่พงษาบอกคุณจะได้ขลุ่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือไส้มันกลวงคือเจาะรูปุ๊บเป่าขลุ่ยได้เลยปิ้วปิ้วได้เลย นะพี่เกลิกบอกไม่ใช่ พี่เกลิกบอกว่า เอ็มบริโอมันโดนทำลาย โอ้โหนี่เป็นวิชาการหน่อย คือเมล็ดเนี่ยฮะมันจะมีมันจะมีพวกอะไรหลายๆอย่างแต่ เอ็มบริโอ คือหัวใจของมัน คือคือกฐินเทพากฐินนรงค์มันเพาะขึ้นยาก เขาทำไงฮะหนึ่งเผาไฟสองลวกน้ำร้อนสามเอาน้ำกรดกัดแล้วก็ไปเพาะ ซึ่งไอ้พวกนี้ เอ็มบริโอ มันโดนทำลายมันเหมือนกับว่าเด็กที่เกิดมาก่อนกำหนดนะฮะ มันไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นไส้มันก็อาจจะโดนทำลายได้ ทฤษฎีของพี่เกลิกมันไปสอดคล้องกับพ่อพี่เช็คทีวีบุรพา แกตัดต้นสิบเจ็ดปีให้ดู ใหญ่กว่าพ่อวินัยอีกต้น บักเอฟเลย ไม่มีขลุ่ยสักเหล่า แล้วขอโทษลายอย่างกับไม้สัก กฐินเทพานี่ฮะน้ำหนักดีด้วย แล้วใครอยู่วัฒนาอยู่สระแก้วอยู่แถวนี้นะ คุณไปวังน้ำเขียว ไปลงทะเบียนขอไว้มีกฐินตัวใหม่ก็เรียกกฐินเทพนรงค์ นะฮะได้คนละสองร้อยต้น แต่ต้องใช้ลิ้นสาลิกา
สถานีวิจัยอะไรนะ
อ่ะนั่นแหละ
สแกลาด
สแกลาดนั่นแหละอย่าบอกว่าทิโสบอกนะ เพราะบอกเขาไปทั่วประเทศ เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาพวกเดียวกัน นะฮะไปสแกลาด แล้วไปดูเนื้อไม้จริงๆของเขาก่อน ไปดูต้นอายุสิบปีไปกอดจริงๆก่อน เหมือนที่เขาฉกรรจ์วัดเขาฉกรรจ์ ลองไปดูที่เขาปลูกแบบนั้น สวยงาม แล้วไปดูดินของผม สามสี่ ปีเนี่ยชั้นชั้นใบอะนะฮะ ชั้นใบไม้เขาซ้อนกันอยู่ข้างล่างนะเป็นปุ๋ยหมดแล้ว ข้างบนก็เป็นใบเคลือบอยู่ แฮปปี้มากเลยแต่ขอโทษเหลืออยู่สี่ต้น ปีห้าห้าน้ำท่วมสระแก้วจำได้ใช่ไหมฮะวัฒนาก็ไม่รอดสวนผมล่อไปบันไดขั้นที่สาม น้ำถึงท้องควายพอดีเลย ได้ดีอย่างก็เสียอย่างได้ดีก็คือขี้ควายในคอกมันละเลงไปทั่วเลยฮะทีนี้สวนผมไม่ต้องละเลงขี้ควายเองน้ำมันไหลให้ทั่วเลยแต่ที่เสียคือต้นไม้ ไม้สักไปก่อนใครเลยน้ำมาคืนที่สองไม้สักก็เริ่มทิ้งใบแล้วใบเหลืองเหี่ยวตายแล้ว เพราะฉะนั้นที่ทนได้พวกยางนาตะเคียน พวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ปลูกไว้เลยเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าผมไม่คืนจิต ผมคืนแล้ว แต่ผมไปสร้างบำนาญไว้ในที่ดินก่อน นะครับ เมื่อเราได้ไม้ใหญ่แล้ว ต่อไปนี้เราอย่าไปกลัวว่าเราจะปลูกอะไร นะฮะห้าปีที่เราทำวิจัยกันมาที่ขอนแก่น เราต้องพูดแบบสำเนียงทางนู้นนิดนึงเราไปทำวิจัยที่ขอนแก่น นะฮะเราปลูกป่ายางนา ชาวบ้านก็จะมาเท้าสะเอวถามกันเลยปลูกอีหยังเนี่ย อ้าวปลูกไปทำไมปลูกไม้ป่าจะได้อะไรกิน บอกไม่เป็นไร ทุกวันนี้ไอ้พวกเท้าสะเอวเนี่ยเออแบ่งให้แน่เด้ออะไรรู้ไหมเห็ดละโงก เห็ดละโงกโลละสี่ร้อย แล้วเข้าแถวเลยนะฮะ ออกแบบเข้าแถวเลยเพราะว่าเราลดน้ำตรงไหนเนี่ยสายน้ำไปตรงไหนปุ๊บเนี่ยไอ้สปอร์เห็ดมันตามไปแล้วรากอะ รากยางนาคือไม้ตระกูลยางนาได้หมดเลยนะตะเคียนอะไร